แล้วตอนนี้เรากำลัง
ลงทางนี้นะ ลงนะ
ขึ้นสู่รอยพระบาทแล้วนะ รู้สึกไงครับ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับเหมือนเดิม
ตื่นเต้นไม่หายเนี่ยกินไส้กรอกไป5 ไม้แล้วนะครับ
โอ้โหตื่นเต้น
เสียพลังงานเยอะมากเลย
แต่ลงเป็นมนุษย์อะเร็ว ลงมนุษย์อะเร็ว
สามรุ่นนี้ เก็บให้ดีนะสามรุ่นนี้ โบสถบอกก่อนนะมาชีไม่มีแล้วนะไปเก็บให้ดีนะรุ่นนี้พระเมตตาโชคลาภนะรุ่นนี้นะมีนะเนี่ย
ถึงแล้วนะครับเป้าหมายของเรานะฮะ
นะครับแล้วนี่นะบารมีเศรษฐีร้อยล้านรุ่นนี้ที่หลวงปู่ให้มาแจกให้นะสำหรับเจ้าภาพข้าวสารนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นเหรียญขององค์พ่อตากสินมหาราชนะป้องกันภัยอันตรายอนุโมทนาบุญกับครอบครัวบุญญาเทพนะเปิดบารมีบุญข้าวสารอีก500 ล้าน500 บาทขออนุโมทนาบุญกับคุณสมพิษนะกินใจใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ
แล้วก็คุณสายันใช่ไหมฮะสายันฮะคุณ
สุดยอดเลยครับ
จิตอะไรเอ่ย จิตบรรจงเนาะนะครับนะเปิดบารมีบุญอีก500 ล้าน500 บาทรับใบบุญมาด้วยจ้ะ
เหรียญรุ่นนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมครับไปทำบุญได้ 100% เป็นเราทำลบ้กลบหนี้ครับ
โอ นะเดี๋ยว
เหลือบุญกลับบ้านไปเต็มร้อยครับเนื่องจากการเราจะไม่ได้ฟังรับต่อสถานที่นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ นะครับนะนี่เก็บให้ดีนะ
เนี่ยครับลงมาด้านนี้นะครับจะไปอทำไมตรงนั้นโอ้โหมีโตมีถังกระมังซักผ้าครับไม่ทราบว่าไปเปลี่ยนกันแล้วมีความสุขหรือครับถ้าเปลี่ยนแล้วมีความสุขเชิญเปลี่ยนต่อไปนะครับ
จ้าเก็บ ให้ดีนะครับอนุโมทนาบุญนะครับนะร่วมบุญข้าวสารคุณสุมานี
โค้ชอยากจะให้เรื่องบุญต้องกลับนะครับแล้วออกไปไวๆแกไม่มานะครับโดยไปอยู่นะครับ
นะสุมาดาใช่ไหมฮะนะเปิดบารมีบุญเจ้าภาพข้าวสารอีก1 กระสอบ500 ล้าน500 บาทและขออนุโมทนาบุญกับคุณละอ